เธอ
เนี่ย
บ้านนี้จะไปพุ่นไปพุ่นอยู่
เนี่ย
นั่นละมักโพดหลายนักข่าวกับมาสัมภาษณ์ผู้สาวนี่
สัมผัสเนี่ย
ว่าเธอกับฉันสิเลิกกัน
เอา
เขาก็แม่นแต่เขาก็ดูดวงแม่น
เขาก็ดูดวงแม่น
เขาก็ดูดวงแม่นแท้ว่าสิปาเมียนี่
หืมสิปาเมียหรือเมียสิปา
โอ้ยสิปาเมียนี่แล้ว
<laughs> เขาซามาแพร่ภาพวีวันฟินแลนด์สิเลิกกันจริงหรือไม่จริง
อื มจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงอ๋อ
ไม่จริง หรือจริง
อืม จริง
หรือจริงเหรอ
อะไรล่ะอะไรล่ะเอาสิเอาสิ
เอาสิ
ฉันสวยขนาดนี้เธอจะกล้า
เฮ้ย
เลิกกับฉันเหรอ
ฉันแหงสวยแต่ฉันแหงรอตัว
<laughs>
ผู้ชายไหมป่องกระโดดรอคิวฉันอยู่
ผู้ใส่กับไม้ปอกฉันคือกัน
บ่องทะลวดเธอประเด็นสถาน
มันเรื่องจริงเอามาเว้าเล่นพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ เป็นจั่งใดนะครับ ได้เบิ่งเบื้องต้นไปแล้ว อันนี้เหตุการณ์จริงนะพี่น้องนะ คลิปนี้เป็นคลิปจริงนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราที่ผ่านมาเร็วๆนี้เองพี่น้อง หลายคนบ่คิดแม่นบ่ว่าสิเป็นเรื่องจริง เออ แสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมีเค้าโครงมาแต่พุ่นแล้ว เพียงแต่เขาเอาเหตุการณ์ เอาเรื่องจริงมาเว้าเล่นแม่นบ่ เออ หลายคนคิดแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง พอได้ไปเรียบเรียงเบิ่งแล้ว เฮ้ย มันเฮ้ยเลยแม่นบ่ หรือภาษาหนุ่มกรรชัยบอก อุ๊ย เออ อุ๊ยเลยแม่นบ่พี่น้อง อืม มันเป็นไปได้แหม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ มันมีเค้ามีโครงมาแต่พุ่นแล้ว บางคนเห็นมื้อนั้นบอกว่า โอ๊ย เขาเว้าหยอกเว้าหัวกัน ซึ่งมันบ่แม่นพี่น้อง นั่นคือความจริงนะครับ มื้อนั้นมันคือความจริงที่เอามาเว้าเล่นนะครับ แล้วหมู่เจ้าได้เบิ่งแล้วคิดว่าจั่งใด เอ้า คิดคือข้อยบ่ แสดงว่ามันระหองระแหงมาแต่พุ่นแล้ว แต่เขายังตึงกันไว้อยู่ คือแบบ เฮ้ย อย่าฟ้าว อย่าพึ่ง เพราะอิหยังหลายๆอย่างหลายๆสิ่ง แต่มาฮอดมื้อนี้แล้วคือมันระเบิดแล้ว มื้อนี้คือระเบิดแล้ว อัดอั้นสุดอัดอั้นแล้วว่าเถาะ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าคือนี่บ่ แต่จั่งใดก็อย่าล่าสุดนี่นะครับผม ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศเป็นที่ชัดเจน เดินหน้าต่อครับ เดินหน้าต่อครับในส่วนของโตเกียวมิวสิกนะครับ ในค่ายเพลงนั่นเองนะครับ โตเกียวมิวสิกก็ยังเดินหน้าต่อ หลังจากนี้ไปคือกำลังใจล้นหลามมากเลยนะครับ ให้กับทางหนุ่มบิ๊กนั่นเองนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังต่อเนี่ย บอกได้เลยว่าปังแน่นอน มีแต่คนสนับสนุน มีแต่คนส่งเสริม แม้กระทั่งล่าสุด ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์พี่ดิวนะครับ สิเห็นนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์ เอ้ย หรือพี่ดิวสิเฮ็ดสร้างเวทีให้ทางโตเกียวมิวสิก เอารอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะพี่ดิวออกมาเว้าแล้วว่า ถ้าสิจ้างนะครับ งานสิเกิดขึ้นวันที่ สิบห้าอยู่นี่เอง สิยกเลิกก็สิจั่งใด ถ้าสิจ้างคงต้องจ้างเป็นโตเกียวมิวสิกมาขึ้นเวที แต่เวทีอาจจะเป็น เวทีแสงทองฟินแลนด์นะครับ เพราะอีหยังวะติไปเบิ่งในไลฟ์ของพี่ดิวนะครับนะครับ เออ เพราะเพิ่นเป็นคนกลางนั่นเองครับ ถ้าเอาทั้งนี้เดี๋ยวทั้งนั้นก็สิว่าเข้าข้างแล้วทิ่มทิ่มไปนะครับ แต่พี่ดิวก็บอกชัดเจนว่า การน้องเป็นคนผิดน้องผิดน้องก็ต้องยอมรับผิดตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพี่ดิวเอาบิ๊กนะครับบ่รู้แพรวพราวสิเอาไผแต่ถ้าเป็นพี่ดิวพี่ดิวบอกนะ พี่ดิวจะเอาบิ๊กว่าซั่นเออ เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องสิจบจังใดประเด็นนี้นะครับ ไปเบิ่งกันเต็มๆอีกเทื่อนึงครับผม ว่าเขาเว้าอีหยังกันในมื้อนั้นเขาเว้าเล่นเว้าหัวกันจังใดพี่น้องนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าผมเว้าบ่ถูกใจผู้ใดหรือไผบ่มักผมก็ขอโทษนำครับ ฝากช่องนี้ไว้แหน่เด้อครับ คนมักหมอลำครับผม ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง
เธอ
เนี่ย
บ้านนี้จะจะไปพุ่นไปพุ่นนี่
เนี่ย
นั่นละมักโพดหลายนักข่าวกับมาสัมภาษณ์กูเท่านี้
สัมผัสเนี่ย
ว่าเธอกับฉันสิเลิกกัน
เอา
เขาก็แม่นแต่เขาก็ดูดวงแม่น
เขาก็ดูดวงแม่น
เขาก็ดูดวงแม่นแท้ว่าสิปาเมียนี่
หืมสิปาเนี่ยหรือเมียสิปา
โอ้ยสิปาเมียนี่แล้ว
<laughs> เขาซามาแพ้วภาพวีวันฟินแลนด์สิเลิกกันจริงหรือไม่จริง
อื มจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงอ๋อ
ไม่จริงหรือจริง
อืม จริง
หรือจริงเหรอ
อะไรอะไรอะไรเอาสิ
เอาสิ
ฉันสวยขนาดนี้เธอจะกล้า
เฮ้ย
เลิกกับฉันเหรอ
ฉันแหงสวยแต่ฉันแหงรอตัวผู้ชายไหมป่องกระโดดรอคิวฉันอยู่
ผู้ใส่กับไม้ปอกฉันคือกัน
บ่องเธอหลวดเธอประเด็นฉันฉันฉันสวยกว่า
อื
ถ้าเขาหรือเขาอย่างอะไรพี่น้อง
ม จะไปลงติ๊กตอกติ๊กตอกด่ามงด่ามา
แต่เธอน่ะมักโพดไปโพดอย่างยังสั้น
โพสมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวได้ล่ะ
บอกเกี่ยวกับยาโพดอย่างกับสร้าง
อารมณ์แม่ลูกสองเนาะสิ่งนี้ขึ้นขึ้นลงลง
กระบอกแล้วเฮ็ดมันเป็นสั้นล่ะ
อืม
พี่โยกี้มาอยู่พี่เพียวด่ามันมาแล้วพี่เพียวไปแปลกๆนะว่าสั้นเหมือนมีอะไรสิงพี่เพียวว่าสั้น
<laughs>
อีกินว่าอีดี
เห็นปะ
มันมาเหมือนมันสายตาที่มันออกว่ามันมีอะไรสิง
อะไรสิ่ง
อันนี้เกินละ
บอกออก
อันนี้เข้ามาเกินละเกินไปละ
เกินแล้วเกินแล้ว เบื่อแล้วคูณสิบแล้ว
ไม่ ออกคือแบบว่า คือออกว่าแกบอกว่าเป็นแบบเป็นแบบคือโมโหง่ายแบบเป็นอย่างสีเมย์ว่าสายตามันออกคือ
เอามันมันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้าง
ออกคือโมโหออกไง
มันก็มีบ้างเราทำงานเหนื่อยใช่ไหมบางทีเราก็ต้องคือคือนั่นแหละพี่น้องถ้าคนคนเป็นไม่ยิ่งสิเข้าใจดีหนึ่งเขามีลูกสองคนแล้วเขาต้อง
ใช่กับไม่ยิ่งให้กูเขา
ทำงานหนักแล้วเราไม่รู้บางเทื่อประสาทมันเหยียบบ่ออกเธอยังเป็นประสาทน้ำเทื่อเออความ
กับภาษาอยู่ด้วยฉันบวิ่นเด้อ
กระสร้าง
ฉันมองไม่
แต่ว่าความสวยความสาวอะเนาะผัวก็หึงก็อะไรกอด
โอ้